เล่มนั้นมาจากไหนกันนะฮะ
เฮ้มันดาบเลื่องชื่อเลยใช่ไหมขอรับ
ไม่หรอก มันมีกลิ่นอายดาบเลื่องชื่ออยู่นะ ไหนขอฉันดูแป๊บหนึ่งสิ
โอ้ อืมไม่เอา
เฮ้ย ขอฉันดูแค่แป๊บเดียวเองนะ
ไม่เอาขอรับ
นายเป็นโจรสลัดต่างหากเล่าทำเป็นพวกมีจิตวิญญาณของซามูไรมันใช่อย่างนั้นเหรอ ยังไงซะนายก็ใช้ดาบไม่เป็นอยู่แล้วส่งให้ฉันดีกว่านะมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะฟันแล้วนะขอรับ โซโลซุโร่ ฝากระวังหลังให้ด้วยนะขอรับ
นี่นะครับน้องผม ติดตาม ช่องเอิร์ธเรแซนนะครับ ช่องของน้องผมนะครับ นี่นะครับ เก็บเรื่องแซน อะไรแบบนี้ ผู้ติดตามแค่ห้าคนนะครับ ใคร อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บายจ้า